โอเคครับเอ่อกลับสวัสดีพี่เปี๊ยก กับผู้ฟังทุกท่านนะครับ เอ่อวันนี้วันนี้หาข้อมูลมาให้นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูเป็น industry ครับที่มีเจ็ด industry เนี่ยจะเห็นว่าชนะเซ็ตไม่กี่ industry นะครับ น่าจะประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง industry
อืม
ที่ที่เป็นบวกนะครับ ส่วนวันนี้เลยเอาที่ละเอียดกว่าก็คือที่เป็นดูทรงกราฟ ที่เป็นแปด sector นะครับ จากจากประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด sector นะครับ ที่ชนะเซ็ตในปีนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นหนังสือของพี่เปียกนะครับ ก็เป็น Hybrid Investing นะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นสามเล่มของผมนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดู ก็คือทำข้อมูลพิเศษมาให้ ชาร์ตนี้จะเป็นการเปรียบเทียบกัน ทั้งหมดนะครับของของ sector
อืมอืม
ทั้งหมดว่า ถ้า ถ้าเราดูเส้นกลางนะครับที่ที่เขาเป็นสีดำเข้มนะครับ อันนั้นคือเซ็ตครับพี่เปียก
อืม
แต่ถ้าเหนือเหนือขึ้นไปข้างบนนะก็จะถือว่าชนะเซ็ตครับข้างบน
โอเค
ก็ list มาได้จะมีอยู่แปดอันครับ ก็คือผมมองว่าเป็นเป็นเขาทำมาให้ดูง่ายนะครับตัวนี้ของของตัวสยามควอน เอ่อก็จะมีแปดอันได้แก่อิเล็ก อิเล็กตรอนนะครับ Tourism Health ตัว Property Transport นะครับแฟชั่นแล้วก็แฟชั่น Commerce แล้วก็ Energy ครับ Energy นี่จะสูสีกับเซ็ตมากเซ็ตส่วนเซ็ตจะเป็นเซ็ตหนึ่งเส้นดำนะครับก็สรุปมาให้ครับ แล้วก็ตลาดเนี่ยจะเปิดทำการ สองร้อยสี่สิบ วันนะครับ ก็มาดูอันแรกเลยนะครับ ตัวนี้ คือ เอ่ออันนี้ผมก็ทำมาให้นะครับ ก็เก็บมาให้ว่าตลอด สองร้อยสี่สิบ วันนี้เนี่ยทั้งปีเนี่ยเขาบวกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ไล่ลงมา ก็คืออิเล็กตรอน tourism อะไรก็จะสูงนะครับอิเล็กตรอนก็ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ tourism ก็ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไล่ลงมาข้างล่าง ทีนี้มามาดูกราฟเราก็ใส่ ใส่เป็นกราฟที่เราใช้ทั่วไปนะครับ ก็คือที่เป็นตัว ตัว
Alligator
alligator นะครับ alligator แล้วก็ในในกราฟ week นะครับ อันนี้ย้ำว่าใส่ในกราฟ week นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าตัวที่เขาขึ้นนะครับ ส่วนมากก็คือ จะอยู่เหนือเส้นน้ำเงินก่อน อยู่อยู่ขึ้นไปเหนือเส้นน้ำเงินแล้วก็ เขียวกับแดงเนี่ยค่อยตวัดขึ้นไป ดังนั้นบางท่านก็ ถ้าจะใช้จริงๆนะครับบางท่านก็ไม่ใช้เขียวก็ใช้แค่น้ำเงินกับแดงก็จะเห็นแรงแรงตวัดขึ้นไปแล้วนะครับแล้วมันก็จะเลี้ยงตัวเองอย่างนี้ครับเขียวแดงน้ำเงินแบบนี้ ส่วนปี สองพันยี่สิบสอง ที่เห็นก็คือจะเป็นเส้นขาวนะครับแล้วก็มีลูกศรผมก็จะเอาให้ดูการวิ่งของเขานะครับว่า ว่าตัวที่เขาชนะเซตเนี่ยครับยังไงก็ตามเนี่ยเส้นมัน มันจะต้องเป็น pattern เขียวแดงน้ำเงินนะครับ ถึงจะวิ่งขึ้นไปได้หรือว่าอย่างน้อยขั้นต่ำที่สุดก็คือ ราคาเนี่ยราคาในกราฟ week เนี่ยต้องยืนเหนือเส้นน้ำเงินของ indicator ให้ได้นะครับที่เป็นเส้นที่ที่ช้าที่สุดนะครับ โอเคครับต่อมาก็อีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งก็ tourism นะครับ tourism อันนี้ก็ทรงมันเดียวๆกันนะครับเพียงแต่ว่า มันจะรอให้ผ่านไปจนถึงประมาณมีนานะครับ มีนาเสร็จแล้วทีนี้พอจัดเรียง เขียวแดงน้ำเงินได้เนี่ยในกราฟ week เนี่ยเขาเขาก็จะดันขึ้นมาพร้อมกับ พร้อมกับตัว story ว่านักท่องเที่ยวในปีนั้นนักท่องเที่ยวจีนยังไม่มาแต่ว่าทั่วโลกเขาก็เริ่มมากันแล้วนะครับ มันมันก็จะดันดันขึ้นมาได้ แบบนี้ครับ พอมาอีกอันนึงนะครับที่ที่เขาชนะเซ็ตก็เหมือนกันครับก็คืออย่าง health ตัวเนี้ยเขาก็จะดันดันขึ้นมาเหลือง เอ่อขอโทษครับเขียวแดงน้ำเงินเห็นไหมครับต่อให้เขาร่วงลงมานะครับร่วงลงมาในตอน ในตอน June นะครับ June สองพันยี่สิบสองเนี่ย มันก็ไม่ยอมหลุดเส้นน้ำเงินครับ ดังนั้นจึงให้ความสำคัญกับกับเส้นน้ำเงินค่อนข้างมากนะสำหรับตรงนี้นะครับ indicator เส้นน้ำเงินเนี่ยแหละครับ
ของวีคเนาะ
แล้วก็ ใช่ครับใช่ครับเส้น indicator น้ำเงินของ week เนี่ยแหละครับ บางท่านก็อาจจะใช้เส้นค่าเฉลี่ยอื่นที่ที่มีตามสูตรที่ตามหนังสือที่อ่านหรือว่าเส้นที่ที่ไปเรียนกันมานะครับแต่ว่าของผมเนี่ยถ้าจะลองดูเส้นสั้นๆเนี่ยลองเอาเส้นน้ำเงิน กราฟ week indicator มาใส่ดูนะครับมันไม่ใช่แค่เส้นเส้นค่าเฉลี่ยสิบสามนะครับมันจะมี ค่าความผันผวนในนั้นเป็นเป็นสูตรคำนวณจะทำให้เห็นนะครับว่าความสำคัญของมันก็คือมันมันชอบลงมาแตะแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ต่อมานะครับต่อมาเป็น เป็น property development ครับตัวนี้ก็ จุดเริ่มต้นก็จะอยู่ที่เส้นขาวแล้วก็เป็นลูกศรนะครับเป็นลูกศรก็จะเห็นว่า เอ่อเขาก็ ไซด์เวย์ไปมาจนจนกว่าจะ เลย เลยสิงหาครับพอขึ้นได้ขึ้นเหนือเส้นน้ำเงินได้จริงเนี่ย ทีนี้ก็ เมื่อเวลาผ่านไปก็ sideway นิดนึงแล้วก็พอตุลามีเส้นแดงมารับครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จัดเรียงครับแล้วก็ขึ้นไปได้ ดังนั้น การอยู่เหนือเส้นน้ำเงินเนี่ยผมมองว่ามันมันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างค่อนข้างเป็นเชิงบวกนะครับที่จะชนะตรงนี้ได้แล้วก็อย่างที่เรียนว่าปีก่อนเนี่ยมี ยี่สิบกว่า ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด sector นะครับชนะเซ็ตเอาจริงก็แค่แปดอันนี้นะครับ
อืมอืม
เราก็มาดูว่าคือส่วนมากจะขึ้นเหนือเส้นน้ำเงินนะครับ เอ่อ transport ก็เช่นเดียวกันครับเริ่มมาปี สองพันยี่สิบสอง ที่เป็นเส้นขาวแล้วก็มีลูกศรตรงจุดนั้นนะครับก็ sideway สักพักแล้วก็ทีนี้หลังจากนั้น พอเขายืนเหนือเส้นน้ำเงินได้นะครับ หลังจากนั้นสักสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับดูสังเกตดูพฤติกรรมว่าถ้าเขาชนะเส้นน้ำเงินได้เนี่ยดังนั้นบางท่านก็เอาไป ใช้เป็นดูพฤติกรรมหุ้นได้ว่าถ้าอยู่เหนือเส้นน้ำเงินเนี่ยรออีกสักเดือนหนึ่งให้ให้เขียวกับแดงมันจัดเรียงอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับสำหรับสายคน following แบบแบบรอนะครับว่าตกลงหุ้น มันตัดเส้นน้ำเงินไปจริงหรือเปล่าแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นอพอมีนาเมษาพฤษภาไปก็ก็ยาวขึ้นไปอย่างที่เห็นนะครับสำหรับตัว transport นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นแฟชั่นนะครับที่ที่ชนะเซ็ตก็คือเริ่มจากปี สองพันสอง มกรานะครับก็ sideway ไปจนถึงพฤษภานะครับแล้วก็ พอเมื่อไหร่ที่มันกระชาก เหนือเส้นน้ำเงินขึ้นมาครับยิ่งเป็นแท่งเขียวแบบนี้ ก็เหมือนเดิมครับอาจจะต้องรอหนึ่งถึงสองเดือนนะครับแล้วก็พอเส้นจัดเรียงเขียวแดงน้ำเงินเนี่ยมันมันก็ไปได้ ดังนั้น จุดจุดสังเกตสำคัญของ ของวันนี้นะครับนอกจากเส้นจะจัดเรียงแล้วเนี่ยก่อนที่เส้นจะจัดเรียงครับ พฤติกรรมหุ้นส่วนมากถ้าเขาทะลุเหนือเส้นน้ำเงินได้แล้วเนี่ย บางบางตัวเขาไม่ไปเลยนะครับ อาจจะรอสักเดือนสองเดือนให้เส้นจัดเรียงนะครับแล้วแล้วถึงจะไปนะครับ ต่อมา อันนี้เป็น เป็น commerce นะครับเป็น commerce commerce นี่ก็ตั้งแต่ปีสอง สองศูนย์ศูนย์สองตั้งแต่มกรานะครับเขาก็ ลงมาใต้ ใต้เส้นน้ำเงินเนี่ยช่วง ช่วงเดือนพฤษภานะครับ ก็อย่างที่เรียนครับว่ามัน ถ้าอยู่ใต้เส้นน้ำเงินแล้วไม่งัดขึ้นมาสักทีเนี่ย มันโอกาสลงมันก็มีนะครับเพราะว่า ผมมองว่าตัว alligator เส้นน้ำเงินเนี่ยเราเอามาให้ดูหลายครั้งแล้วว่าถ้าขึ้นเนี่ยโอกาสขึ้นจริงมันมีนะครับลงเนี่ยแล้วไม่ยอมขึ้นมาโอกาสลงต่อมันก็มี แล้วมันก็ลงไปแล้วก็พอถึงเดือน September มันขึ้นไปแล้วก็โดนตกลงมาอีกครั้งนะครับ แล้วพอช่วงตุลาพอมันงัดขึ้นได้เนี่ย แล้วก็เหมือนเดิมครับมันก็จะ sideway สักพักจนกว่าเส้นเขียวเส้นแดงเขาจะมาครับมันมันก็จะงัดขึ้นไปได้ วันนี้วันนี้เลยเอาให้ดูว่ามัน มันเป็นเนื้อหาที่สำคัญเกี่ยวกับ indicator แต่ว่าอยากให้ดูพฤติกรรมเขานะครับว่าก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนในในการที่จะ sideway นะครับ แล้วพอเส้นมันจับยืนโอกาสขึ้นไปจริงก็มี
อืม
เอ่อต่อมาอันอันสุดท้ายครับอันนี้เนี่ย พอๆกับเซตเลยครับตัวนี้ครับก็ sideway ไปเรื่อยๆครับตัดเส้นน้ำเงินขึ้นลงไปมาแบบนี้ครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแต่ว่าพอดีมันชนะเซตนิดเดียวชนะนิดหนึ่งเลยเลยเอามาให้ดู
อืม
สาระสำคัญของวันนี้ก็คือเอาให้ดูว่า คือทรงหุ้นที่ที่ชนะเซตแล้วก็รอดเป็นบวก ในปีที่ผ่านมาครับ ยังไงก็ตามจุดเลือกอันแรกก็คือ เขาอยู่เหนือเส้นน้ำเงินนะครับอยู่เหนือเส้นน้ำเงิน ท่านผู้ฟังก็สามารถเอาไปดู ต่อยอดได้นะก็คือในในสไลด์ สไลด์ที่เป็นภาพรวมนะครับผม ขยายมาให้ครับก็สามารถเอาไปดูได้ครับ ว่าว่าแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับนี่ครับ ใครอยากเห็น sector ที่เขาแพ้เซ็ตนะครับ ก็อาจจะภาวนาให้เขาแพ้เฉพาะปีก่อนปีนี้อาจจะขึ้นก็ได้ท่านก็ลองเอาไปดูไล่ตั้งแต่ Person ไอ เอ็น เอ็น เอ่อ Media พวกนี้นะครับจะเห็นว่าเอ่ออยู่ อยู่ใต้เส้นน้ำเงินตลอดตลอดทั้งปีเลยครับถ้าเราเอาไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นเรื่องของ เอ่อของของวันนี้นะครับของของวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
ที่เอามาให้ดูนะครับ ครับผม
โอเคโอเคคราวนี้เราเอาวิธีคิดแบบเนี้ยเอาไปดูหุ้นแต่ละตัวก็ได้ถูกไหม
ครับ ครับ ใช่ครับเอาเอาไปดูหุ้นแต่ละตัวได้ด้วยครับ
เออเพราะฉะนั้นหุ้นที่จะขึ้นในปีนี้ก็คือหุ้นที่
เอาไปดูได้ด้วยครับ
เอ่อใช้กราฟ week แล้วมันอยู่บนเส้นสีน้ำเงินแล้วถ้าเส้นสีน้ำเงินเรียงเรียงสามเส้นแบบเนี้ยก็แปลว่าปีนี้มีโอกาส
ใช่ครับ ครับ
ที่จะเป็นหุ้นที่ชนะตลาดได้ถูกไหม
ใช่ครับชนะตลาดได้ครับ หรือว่าเราเราดูทั้งหุ้นแล้วเราดูถ้าขยันนะครับดูทั้งหุ้นดูทั้ง
โอเค
industry ดูทั้ง sector ของเขาครับว่าว่าทั้งสามอันเนี่ยชนะตลาดมันก็จะมีโอกาสที่ทำให้เราเจอเจอหุ้นที่ชนะตลาดได้นะครับ
ได้ครับได้ครับ โอเคโอเค
เดี๋ยวเอ่อ ผมผมกินเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมอาจจะ
ได้ครับ
ขึ้นเลยครับโอเคครับ
โหนี่ยังยังอุตส่าห์เตรียมของกินไว้ให้นี่วันนี้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะเพราะว่าอยู่อยู่งานงานแต่งเนาะ
เอ่อ
<laughs> อยู่งานแต่งอยู่
เอ่อที่อยู่ครับผมเอ่อ ไอ้ร้านเนี่ยฮะคือผมจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่ไลฟ์ให้พี่เปี๊ยกเนี่ยผมก็ไลฟ์จากงานแต่งนะครับ
เออใช่
แล้วพอพอไลฟ์เสร็จอะใช่ฮะไลฟ์ไลฟ์เสร็จเนี่ยก็ไปกินร้านนี้ครับเพราะว่า เอ่อมันเป็นทางผ่านมางานแต่งแล้วผมก็ดูกับแฟนนะครับว่าอุ๊ยทำไมร้านหมูกระทะเชียงใหม่ที่ต่อคิวเนี่ยมันมันหายากนะแสดงว่ามันต้องอร่อยจริงๆเพราะจริงๆเชียงใหม่หมูกระทะมัน
คนเยอะ
มันไม่จำเป็นต้องต่อคิวนะครับเพราะมันมีทั่วบ้านทั่วเมือง
อืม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 
ดังนั้นพอพอไลฟ์พี่เปียกเสร็จเนี่ยผมก็ขับมาร้านนี้ ก็มีโต๊ะว่างอยู่สองสามโต๊ะพอดีเลยครับเพราะตอนนี้สี่ทุ่ม เอ่อชื่อร้านเนื้อกระทะมุสลิมนะครับอันนี้ต้องต้องต่อคิวนะครับ
อืม
ผมว่าแปลกดีครับที่ที่เอ่อมีเนื้อแบบแบบนี้ด้วยนะครับ
อืมอืมอืม
ก็ก็อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับอันนี้ก็เน้นไว้ก่อนว่ามันมันมีแต่เนื้อกับไก่กับลูกชิ้นปลา ประมาณนี้นะ
อืมอืม
แล้วก็ไม่ไม่ผมมองว่าไม่ไม่ได้เน้นแบบ
มันเหนียวไหม มันเหนียวไหมเนื้อกระทะตัวนี้
ไม่เหนียวครับนุ่ม นุ่มอร่อยมากครับเพราะเขาเขาหมักหมักดีหมักจนเชี่ยวชาญแล้วก็
โอเคโอเค
มันมันคงไม่เชิงเป็นปาร์ตี้นักศึกษาไปกินจนอิ่ม เพราะว่าอันนี้ผมผมมองว่ามันมันละเมียดละไมมากกว่าก็คือค่อยๆย่างแล้วเอามาวางบนข้าว
อืม
แล้วก็น้ำจิ้มอะไรก็ก็อร่อยก็ไม่แปลกใจครับทำไมคนถึงต่อคิวนะครับ
อืม อืมอืม
สำหรับร้านเนื้อกระทะมุสลิมแล้วก็ จานนึงก็ห้าสิบหกสิบนะครับประมาณนี้ แล้วก็น้ำจิ้มก็เป็นงาก็ ผมมองว่าสำหรับคนคนอายุสี่สิบแบบผมเท่าเท่านี้ก็อิ่มนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปกินบุฟเฟ่ต์แล้ว
โอเค ไอ้ร้านร้านนี่มันอยู่แถวแถวไอ้ตลาดขายขายต้นไม้ป่ะขายดอกไม้ไหมอยู่แถวนั้นไหม
มัน มันมันเยอะ เอ่อเอ่อไม่ไม่ใช่ครับผมอยู่ตรงสถานีรถไฟครับขอขอไปที่พิมพ์ผิด
อ๋อโอเค เลยเลยแปลว่าข้ามข้ามสะพานนวรัตน์ไปทางทางนู้นแล้วถ้าถ้ามาจากจากไอ้ไนท์พลาซ่า
สถานีรถไฟไปสะพานนวรัตน์ เอ่อ ครับถ้าถ้าถ้ามาจากไลฟ์
ต้องข้ามสะพานนวรัตน์ไปก่อนถูกป่ะ
ถ้ามาจากไลฟ์บาซ่า ใช่ครับใช่ครับสะพานนวรัตน์มันจะเป็นบันเดย์ตรงนั้นใช่ฮะแล้วก็หาหาไม่ยากครับผม
ลงตรงไปอีกสักแป๊บหนึ่ง อืม โอเคโอเค
ก่อนถึงปั๊มเชลแถวสถานีรถไฟ
อย่างนี้ใครที่นั่งรถไฟไปเชียงใหม่ก็แวะกินได้เลยนะถูกไหม
เอ่อต้องต้องรอนะครับ
อ๋อโอเค
ผมว่าถ้าไม่อะไรมากกินดึกได้ก็สามทุ่มครึ่งก็ก็มีก็โล่งแล้วฮะแต่ตอนนั้นผมขับไป หกโมงครึ่งก็ยังมีคิวอยู่
โอเคโอเค
แต่ว่ามันมันก็คุ้มสำหรับการรอผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันแต่ว่าก็ก็อร่อยดีครับที่นี่
โอเคโอเคโอเคเอาละ วันนี้ขอบคุณมากโอ้โหเดี๋ยวไปงานเนี่ยคนเดินกันขวักไขว่เลย
ครับผม
ขอบคุณมากอุตส่าห์เสียสละเวลามาทำไลฟ์ให้พี่นะ
สวัสดีปีใหม่พี่เปี๊ยกสวัสดีทุกท่าน ครับยินดีครับผมยินดีครับเดี๋ยวเจอกัน
โอเคขอบคุณเอาแค่นี้นะวันนี้เอาแค่นี้นะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ